สำหรับเด็กๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่แน่นอนว่าจะต้องลง Summer Course ไว้ให้เขานะคะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในปีการศึกษาหน้าใช่ไหมแต่ด้วยความที่ สถานการณ์แบบนี้เชื่อว่าไม่มีใครรับความเสี่ยงนี้แน่นอนค่ะ แต่ถ้าจะให้เด็กๆอยู่บ้านเฉยๆแล้วดูจอ คุณพ่อคุณแม่ไม่น่าจะสบายใจแน่นอนค่ะ วันนี้แม่เมย์จะชวนคุณแม่ทั้งหลายนะคะ มาเป็นคุณครูกันค่ะ
นี่เลยค่ะ คอร์สเปลี่ยนคุณแม่เป็นคุณครู แพ็กเกจที่แม่เมย์เลือกนะคะ นั่นก็คือ 1,590 บาทค่ะ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะได้ก็คือ สมุดแบบนี้นะคะ ทิชชู่เปียกแล้วก็ดินสอน่ารักน่ารักอีกแท่งหนึ่งค่ะ เข้ามาดูภายในเว็บไซต์กันเลยค่ะ ภายในเว็บไซต์นะคะ เขาก็จะให้รายละเอียดต่างๆ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีความมั่นใจที่จะเป็นคุณครูที่บ้านเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะ ล็อกอินเว็บไซต์ก่อนค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปดูบทเรียนที่เราจะเอาไว้เตรียมสอนเด็กๆนะคะ เข้ามาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ จากหน้านี้นะคะก็จะเห็นรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าเป็นข้อมูลที่เอาไว้ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในการสอนลูกๆนะ จะได้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เขาก็จะมีตัวตารางเรียนหรือแม้แต่ตัวคอร์ส syllabus เพื่อทำให้เรารู้ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงนะคะ และในแต่ละ EP อะค่ะ เขาก็จะมีรายละเอียดในนั้นด้วยนะ อย่างเช่นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคลิปที่จะสอนเรานะ สอนคุณพ่อคุณแม่เพื่อที่จะเอาไปสอนลูกต่อ แล้วก็ บรรดา worksheet ที่ให้ดาวน์โหลดตัวบัตรคำศัพท์ หรือแม้แต่ exercise อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีไฟล์ที่ให้เราดาวน์โหลดได้จาก EP นั้นๆได้เลยนะคะ อย่างเช่นครั้งนี้ถึงรอบของ EP 5 Fruit Truck แล้วนะคะ แม่เมย์ก็ ลุยเลยค่ะ ปริ้นทุกอย่างมาเลยค่ะ
เอามาให้ดูมันเหมือนเป็นตาราง ชีวิตในแต่ละวันว่าเราจะ ทำอะไรกันช่วงไหนนะคะ อย่างอันเนี้ยแม่เมย์จะเซตว่า school time เนี่ยเราจะอยู่ประมาณ 9 โมงครึ่ง ถึง 10 โมงหรืออาจจะมีอื่นๆที่น่าทำกิจกรรมร่วมกันอย่างเงี้ยอาจจะถึง 11 โมง นอกนั้นก็อาจจะเป็น free time เป็น outdoor activity แล้วก็ต่างๆที่เราอยากฝึก practical life เขาอะนะคะ แนะนำว่าแบบนี้ก็จะทำให้ชีวิตคุณพ่อคุณแม่ง่ายขึ้น เพราะว่าแน่นอนว่า work from home เราก็ต้องมีงานของเราเหมือนกัน ใช่ไหม อย่างเงี้ยค่ะ ดีมากๆเลย แล้วก็ข้างในเขาก็จะมีคอร์ส syllabus นะคะ ให้ดูว่า เราจะ สอนเขานะคะในแต่ละช่วง week มีอะไรบ้างนะคะ จะได้เตรียมตัวตื่นเต้นไว้รอเลยนะ ต่อมาค่ะ อันนี้แม่เมย์กำลังจะสอน EP 5 น้องปุณนะคะ บทเรียนนี้จะเป็น Fruit Truck ค่ะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์การเรียนของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตะกร้าเอาไว้ช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ ภายใน EP ที่เขา แนะนำนะคะ ก็จะมีเป็นอย่างเงี้ย shopping list มี Worksheet เนี่ยค่ะ แล้วก็ บัตรคำศัพท์ เพราะฉะนั้นในแต่ละบทเรียนนะคะ ก็จะมีคำศัพท์อย่างน้อยประมาณ 3 คำ ซึ่งไม่เยอะมากสำหรับเด็กเล็กนะคะ อย่าง นี่ค่ะ strawberry นะคะ blueberry นะคะ แล้วก็ watermelon นะคะ จะบอกว่าการออกสำเนียงอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแนะนำในการออกเสียงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลมากนะคะว่า เอ๊ะ พูดไม่เหมือนเราจะทำให้แบบสอนลูกได้ไม่มั่นใจหรือสอนลูกได้ผิด ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ตัวช่วยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
แตงโม
แตงโม watermelon watermelon ต่อไปมาดูกันอะไร
แม่
อันนี้อะไร blueberry
ไม่เคย
blueberry
ทุกเอ
อันนี้เคยกินยัง
ไปกินละ
ว้าว เอาต่อไป อันนี้อะไร
สเปลดี้
strawberry
ใช่ไหม
strawberry เคยกินไหมครับ
ให้กิน
โอ้ของโครงการหลวงใช่ไหม
น่ะ
ใช่ อันนี้ อ้าวระบายสีกันเลย เย้ นี่คุณแม่ก็ได้เตรียม exercise ให้น้องปุณแล้วนะคะ เนี่ยมี2สิ่งเนี้ยที่จะให้น้องปุณไปหยิบมาให้ เดี๋ยวเรามา ดูกันว่าน้องปุณจะทำได้ไหมนะคะ น้องปุณครับ ไป ซื้อสตรอเบอรี่ให้คุณแม่ได้ไหมครับ นี่เลยครับ อันไหนสตรอเบอรี่นะ ดึงมาเลย ใส่ตะกร้าเลย หยิบใส่ตะกร้าเลยลูก ดึงมาเลยครับ ใส่ตะกร้าเลย ว้าว good job good job เราก็ได้สตรอเบอรี่ตามโจทย์แรกแล้วนะคะ ไหนดูซิ ถูกต้อง ต่อไป ภารกิจต่อไป watermelon ไหนนไหนนะ รอบนี้นะคะ น้องปุณได้รับภารกิจไปซื้อ watermelon โอ้ แป๊บเดียวได้เลย เย้ ได้ watermelon มาทานแล้ว
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมกันต่อเลยนะคะ จากตัดคำเดิมเลย โดยที่เดี๋ยวเราจะไปติดในสวนนี้แหละ แล้วก็จะถามน้องปุณว่า what is it แล้วก็มาทดสอบกันว่าน้องปุณจะจำคำศัพท์ที่คุณแม่ได้สอนไปได้หรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้น้องปุณจะมาช้อปปิ้งกัน อุ้ยอะไรอะ What is it?
Watermelon.
Watermelon. What is it?
Blueberry.
Wow, good job. And this one, what is it?
Strawberry.
Strawberry. Good job. ไปช้อปปิ้งกันเลยครับ หยิบใส่ตะกร้าได้เลย นี่เห็นไหม เรามี shopping list นะคะ เราเลือกไว้นะ สตรอเบอรี่ ใส่ตะกร้าได้เลยครับ นี่นะคะ list ต่อมาก็คือ watermelon คุณได้มาแล้วนะ นอกจากการที่ได้ทบทวนคำศัพท์ที่เพิ่งเรียนไปนะคะ ก็ได้เพิ่มเติมในส่วนของ conversation นะคะ นั่นก็คือ what is it ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกมากๆเลยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมสอนไปแล้วนะคะ คุณแม่อย่าลืมมาลงบันทึกในเล่มนี้ด้วยนะคะ เป็นคุณแม่เป็นคุณครูค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะมาลงบันทึกไว้ในนี้ด้วยนะคะ อย่างหน้านี้เนี่ยแม่เมย์ก็จะเขียนไว้ว่าคำศัพท์มีอะไรบ้างนะคะ ที่เราจะสอนให้เขาเรียนรู้นะคะ รวมทั้งเหมือนบทเรียนที่เราจะตั้งใจให้เขาได้เรียนรู้ในครั้งนี้คืออะไรนะคะ ผลการเรียนวันนี้คือ great job ค่ะ แล้วก็อารมณ์ของลูก อารมณ์ของแม่ คือเราต้องสังเกตกันและกันนะคะ เพื่อจะเอาไปปรับใช้ในครั้งต่อไป จริงๆแล้วอย่างพวกผลไม้อะไรเงี้ย เราอยากให้ได้มีการสัมผัสแล้วก็ชิมอย่างเงี้ย แม่เมย์ก็ ไม่สามารถเอาไปข้างนอกได้ เพราะด้วยสถานการณ์แบบนี้เนาะ เราก็ใช้บัตรคำที่เขาเตรียมไว้ให้เรานะคะ
สุดท้ายนี้นะคะสำหรับคอร์สเปลี่ยนคุณแม่เป็นคุณครูจากอนุบาลยีราฟเนี่ยอยากจะแนะนำให้หลายๆบ้านได้ลองใช้กันค่ะ อย่างแรกเลยนะ คือเราก็ได้ดูแลลูกเองเนาะ เพราะว่าเราคือคุณครูคนแรกแล้วก็เข้าใจลูกของเราได้ดีที่สุดค่ะ อย่างที่สองเลยคือเราจะค้นพบว่าเราก็สามารถเป็นคุณครูสอนได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวแม่เมย์จะแปะลิงก์อนุบาลยีราฟไว้ให้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะชวนทุกคนมาเปลี่ยนคุณแม่เป็นคุณครูด้วยกันค่ะ